เราจะมาเปิดดูกุ้งแห้งของเราก็จะ
แห้งได้ที่แล้วนะคะ
สวยงามค่ะ เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ
เราก็จะได้กุ้งแห้งสดๆใหม่ๆเนื้อเต็มๆเอาไว้ทำน้ำพริกหรือว่าใส่กับน้ำพริกเผาอะไรพวกนี้นะคะ
โดยที่เราซื้อกุ้งมาจากตลาดที่เป็นถุงแบบนี้ อันนี้2 พาวนะคะ วันนี้เราจะทำกุ้งแห้งด้วยการ
ตากในเครื่องนี้นะคะซึ่งเขาเรียกว่า dehydrator หรือจะตากในเครื่องนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ เราจะเอากุ้งมาล้างก่อนนะคะ ยังแข็งอยู่ เปิดน้ำธรรมดาเนี่ย เราจะล้างน้ำหนึ่งก่อนนะคะ ให้กุ้งมันละลายตัวก่อน วันนี้เราใช้กุ้งเบอร์ใหญ่หน่อยเพราะว่าเราจะทำเป็นกุ้งเนื้อที่จะมาใช้ทำน้ำพริกหรือว่าจะมาทำพวก จะมาใส่น้ำพริกเผาค่ะ คือที่ตั้งใจทำวันนี้คือจะมาใส่น้ำพริกเผานะคะ ที่จะทำน้ำพริกเผาในวันต่อไป เราก็จะซาวออกจากน้ำ หลังจากสองน้ำแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำพอ คลุกคลิก แล้วก็จะใส่เกลือลงไปสักประมาณกุ้งมือหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะซาวให้ทั่ว แช่ไว้ประมาณสัก
10 นาทีนะคะ
หลังจาก 10 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะมา ล้างเอาน้ำที่เกลือที่แช่นี้ออก แล้วเราก็จะล้างด้วยน้ำอีกน้ำหนึ่ง ล้างด้วยน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ต้องร้อนมาก ไม่ต้องเย็นมาก เสร็จแล้วเราก็จะเอากุ้งนี้ไปใส่ในเครื่องตากแห้งด้วยไฟฟ้าอันนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีปุ่มตรงนี้ที่จะปรับความร้อนนะคะ ถ้าเราอยากได้ความร้อนเท่าไหร่เราก็ปรับไป เราใช้ไฟอยู่ที่ 115 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เราก็จะเอากุ้งของเราใส่ลงไป มันมีอยู่ 3 ชั้นนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเฉลี่ยกันไปมันจะได้ไม่แน่นเกินกันเกินไป นี่นะคะ เมื่อเราขยายออกไปให้มันห่างๆกันพอทั่วแล้วเราก็แบ่งให้มันเท่าๆกันนะคะ3ถาด เราก็จะเอามาตั้งใส่กัน แล้วก็ปิดฝา นะคะเขาก็จะเริ่มทำงาน แล้วเราก็จะปล่อยไว้ แล้วก็ค่อยมาดูกัน
6 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราจะมาเปิดดูกุ้งแห้งของเราก็จะ แห้ง สวยงามค่ะ เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ
เราก็จะได้กุ้งแห้งเนื้อนะคะ เอาไว้ทำกินอะไรก็อร่อยค่ะ มันก็ไม่มีสารเจือปน แล้วก็ทำเสร็จใหม่ๆนี่มันก็จะอร่อยกว่านะคะ ทีนี้วิธีเก็บนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะเก็บไว้ให้ได้นานๆ ถ้าใครกินนานๆก็เอาเก็บไว้ใน freezer ก็จะดีกว่านะคะ คือมันจะไม่ขึ้นราบ้านเฮาเอิ้นว่ามันบ่ตกโมกนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาใส่กล่องและปิดไว้ บางเทื่อมันก็สิตกโมกได้ ถ้าเฮาเอาไว้หึงๆ แม้กระทั่งกุ้งแห้งที่เฮาซื้อมาจากตลาด คันเอาไว้หึงมันก็ตกโมกคือกันนะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ